สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์เพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ซื้อสินค้าเยอะหน่อยเพราะว่ามีความจำเป็นจะต้องไปใช้นะครับ อย่างตัวแรกนะครับ ก็เป็น กุญแจ SOLEX นะฮะชุด5ตัว master key ผมก็รีวิวไว้แล้วนะ ทีนี้จะมาแกะให้ดูนะครับ กันใกล้ๆว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันครับ ตัวนี้ผมสั่งออนไลน์นะครับแล้วก็ เขาก็มาส่งให้เรียบร้อยดี นี่ฮะ เขามีเลขให้ด้วยนะโอ้ดีจัง นี่ฮะ เบอร์2ผมอุตส่าห์ไปซื้อสติกเกอร์มา อุตส่าห์ไปซื้อสติกเกอร์มาติดกุญแจ นี่นะฮะ กุญแจเขาก็จะมี นี่ฮะ3ดอก นี่นะฮะ3ดอก SOLEX USA มีเลขด้วยมีเบอร์ด้วย เบอร์2เดี๋ยวดูอีกตัวนี้ฮะมันจะมีเบอร์1ไหม ทั้งชุดก็มี5ตัวนะครับ บางทีเราก็นึกนะซื้อขายกุญแจเนี่ยกว่าจะขายได้นะมันก็คงไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อย เนี่ยขนาด เขาเก็บไว้นานจนกระทั่งแบบตัวกุญแจนี่มันติดกับกระดาษเลย มีเบอร์ด้วยนะครับเบอร์1น่าดีจริงๆมีเบอร์ด้วย บางทีเราก็ไม่ได้สังเกตดูในรายละเอียดนะครับเพราะว่าบางทีเขาทำเอาไว้ให้สะดวกกับเราในการใช้งาน ที่กุญแจเขาก็มีเบอร์ด้วยนะฮะ ผมก็เพิ่งสังเกตเนี่ย ตัวแม่กุญแจเบอร์1นะ ตัวลูกกุญแจก็เบอร์1ฮะ นี่นะฮะเขามาเป็นคู่ โอกาสหลงยากเลยอย่างเงี้ย นี่เบอร์2 นี่นะฮะ นี่ก็เบอร์2โอกาสพลาดหลงไม่มีเลย เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผมจะต้องเอาไปใช้สัก4 3ตัว อันนี้น่าจะเป็นเบอร์3เดี๋ยวลองแกะดูครับ สัญญาณเสียงเป็นไงครับชัดเจนดีไหมครับ อันนี้เบอร์5ตัวนี้เบอร์5นี่เบอร์5นะครับ เบอร์3น่าจะเป็นตัวนี้ ใช่ครับ ก็1ชุดก็มี5ดอกนะครับชุด4ดอกก็มีนะครับแล้วแต่เรา แต่ชุดนี้ก็เป็นชุดที่มี5ดอก นี่เบอร์3นี่นะฮะเบอร์3 SOLEX เบอร์3ผมก็เนี่ยนะพอมาได้มาดูรายละเอียดชัดๆก็เห็นเขาพิถีพิถันนะในการทำนะ เขาจะมีเลข ติดไว้ที่แม่กุญแจแล้วก็ลูกกุญแจเลยนะครับ ทำให้ ป้องกันการผิดพลาดในการใช้ดอกจะได้จับคู่กันได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่4ก็5ตัวก็ไม่ถึง 2,000 นะครับผมซื้อมา คือถ้าเราใช้แบบกุญแจที่เป็น master key เนี่ยมันก็สะดวก อันนี้ ชุดที่4นะฮะก็จะจับคู่กันมาเบอร์4แล้วก็มีตัว master key master key นี่คือจะไขได้ทุกดอก นี่นะฮะ master key เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ หยิบมีดหยิบอะไรก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับการพลาด บางทีสายตาเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พลาดได้ เดี๋ยวนี้กุญแจยุคใหม่ๆก็เป็นหลายๆแบบนะฮะก็มีแบบสารพัดแบบ สารพัดราคากันแล้วแต่กำลังอัดใครอัดมัน แต่ความจำเป็นหน้างานของแต่ละคน ตัวนี้ก็เป็น master key นะฮะ เขาจะเขียนอะไรอ๋อ ตัวนี้ฮะ master key เขาก็ไม่มีเลขนะครับแต่จะเขียนเป็นตัวย่อไว้ว่า MTK นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้ผมแกะพลาสติกที่ออกก่อน นี่นะฮะ MTK นี่นะฮะ MTK ฮะ ก็ใน1ชุดนะครับ5ดอก1ชุด5ดอกก็มี นี่นะครับดอกที่1ชุดดอกที่1เขาก็จะมีตัวเลขอีกทีนะครับ นี่นะฮะ เบอร์1คู่กัน เบอร์1เบอร์2เบอร์2ครับ เบอร์3แล้วก็เบอร์4นี่นะครับเบอร์4เบอร์5แล้วก็ตัวที่เป็น master key คือไขได้ ทุกอัน master key จะไขได้ทุกอัน นี่นะครับ master key ก็จะมีตัวย่อว่า MTK นะฮะ MTK ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ MTK ก็ตัวนี้ก็จะสะดวกก็จะไขได้ทุกดอกนะครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะ เห็นไหมไขได้ เบอร์2ไขได้ เบอร์3ไขได้ เบอร์4ไขได้ นี่นะฮะ เบอร์5ไขได้ครับ สบายๆ ประโยชน์ของ master key ก็ตามนี้เลยครับ เขาจะเป็นกุญแจที่ ไขได้ทุกดอกในชุดเขานะครับ ในชุดเขาไม่เกี่ยวกับชุดอื่น แล้วก็ในตัวแม่กุญแจก็จะมีตัวเลขนะครับ ลูกกุญแจก็จะมีตัวเลขป้องกันความผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าให้ดีเราก็เอามาใส่ในพวงที่มีตัวเลข ก็จะดีขึ้นนะครับ ก็10 นาทีแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ อันนี้เป็นกุญแจ SOLEX ที่เป็นชุดแบบ master key ชุด 5 ตัว master key นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ถ้าเพื่อน เห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ